Drop it. Yeah.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สวยมากเลยแก้มแดงแบบฉ่ำนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะไป ทริปหนึ่งทริปนะคะกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนๆที่แบบว่าสนิทกันมากแบบว่าหวานหวานแบบว่า หวานหวานแบบแอ๊บแบ๊ว
คือว่าจะออกแบบแอ๊บแบ๊วหรือจะไม่แอ๊บแบ๊วก็จะหวานอ่ะจะหวานไปในตัวนะเขาจะไม่จะหวานและอ่อนโยนไปในตัวนะมันจะกลายเป็นไม่แข็งกระด้าง
ใช่ นี่ค่ะเพื่อนคนเลย พวกคนแรกแบบว่าหวานมาเป็น feel หวาน feel ผู้หญิงแท้นะคะ แล้วก็คนนี้ค่ะ หลายๆคนก็อาจจะเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะคะ ว่าแบบว่า เขาคือใครนะคะ เดี๋ยวจะไปรับเพื่อนกันอีกคนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นคือใครเย้
อะไร มึงเลยไปไหนอะ
โดบก่อนนะคะ เพื่อเช้านี้ของเรานะคะ กาแฟค่ะลาเต้ค่ะ แล้วก็ เอ็มห้าสิบค่ะ เย้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ที่ไหนนะคะ เย้ทุกคนตอนนี้นะคะมดก็มาถึงที่บ้านภูทาอะไรนะ
ภูฐานรีสอร์ทหมู่บ้านภูฐาน
หมู่บ้านภูทานรีสอร์ท
บ้านภูฐาน
บ้านภูทานรีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็น feel แบบว่า อะไรนะ แก่งเหรอ เป็น feel แก่งเนาะเป็น feel แก่ง
feel แบบ feel feel ไม่แข็งกระด้าง
ใช่ feel แก่งไม่แข็งกระด้างนะคะ เป็น feel อ่อนโยนเนาะนี่เดี๋ยวมดจะให้ดูวิวนะคะ ที่มดจะมานอนวันนี้ แล้วนี่ก็จะเป็น ที่นอนของมดในวันนี้ จะเป็น feel นอนเต็นท์นะคะ วันนี้ เป็นสาวแบบว่า นอนเต็นท์นี่ค่ะ เป็น feel หวานเวอร์เป็น feel แบบว่าเย็นๆนะคะ เป็น feel น้ำตกนะคะ วันนี้มดมาน้ำตกกับเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยมดจะทำอะไรกันบ้าง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ามดอะก็คือต้องมาแบบว่ามา enjoy อยู่แล้วนะคะ ก็ ก็มาเที่ยวกับมดกันนะคะ เพราะว่าคิดว่าหลาย ๆ คนก็ไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ ก็มาเที่ยวกับมดด้วยกันนะคะ โอ้โห วันนี้ก็คือขนตาคือที่สุดในโลกอยู่แล้ว ไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังที่จะทำอันนี้อยู่ เพราะว่าเราอยากที่จะถ่ายรูปกันนะคะ
แอมถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
ทุกคนก็จะปล่อยใจไปตามอารมณ์นะคะ ตอนนี้ แต่จริง ๆ แล้วมดก็ไม่ต้องแต่งหน้าเลย
เพราะว่า
เพราะว่าสวย เอาดีๆ
เราแต่งมาจากบ้าน
แต่จริง ๆ เพราะว่า ติดขนตาปุ๊บก็คือสวยเลยนะคะ ปล่อยใจอยู่แล้ว แล้วเมื่อกี้เพื่อนทำอะไร มีเลม
เฮ้ยเดินเบาๆได้ปะล่ะ
ซิงวิลลันนะ วิลลันหนึ่งนะ
เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกแต่เรามาดูกันว่า เพื่อนเราทำอะไรอยู่ ถ่ายรูปหนึ่ง เขียนคิ้วหนึ่ง แต่งหน้าหนึ่ง มดแจ๊ะ
สัตว์ ปล่อยไปอยู่แล้ว ตอนนี้มดก็อยู่ที่เขื่อนแก่งกระจานนะคะ ตอนนี้คือวิวสวยมาก ไม่เคยมานะคะ แต่รู้สึกว่า เฮ้ย มันโอเค มันสวยมาก จริง ตอนนี้ก็คือร้อนแบบสุดนะคะ แต่ก็ต้องได้รูปนะคะ
มึงโฟกัสแล้วก็ดึงแสงขึ้นอะตรงหน้ากูอะ
เพื่อรูปที่สวยเราสู้ได้ค่ะ แต่หมดไม่ไหวแล้ว จะตาย
อีมอนถ่ายรูปให้กูหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็จบไปหนึ่งวันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือร้อนมากก็คือแบบไม่ไหวเลยนะคะ ก็คือจิกวิกมาถ่ายรูปอุณหภูมิ ห้าสิบ องศานะคะ ก็คือไม่ไหวเลยอย่าหาทำนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับที่พักนะคะ ก็ไปเจอกันวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
The next day.
เช้าวันใหม่แล้วค่ะ
อือหือสวยที่ผายเลย มันไม่ผีใหญ่หยอกโอ้ยต้องหกมาก งั้นอย่าเพิ่งเอาดมเลยอีหรอ
เช้าแล้วนะคะวันนี้ เฮ้ย เราไปดูกันนะคะว่าวันเราจะทำอะไรกันบ้าง ค่ะ